วันนี้ในรุ่นที่หลายๆคนรอคอยเจ้าตัว Yamaha Nmax สองพันยี่สิบสี่ จะมีการเปิดตัวใหม่หรือเปล่า ในวันนี้ทาง Yamaha ประเทศอินโดนีเซียได้มีการเปิดตัว NMAX Turbo สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูว่าเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศอินโดนีเซียมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนล่าสุดทางเว็บไซต์ของทาง Yamaha Motor ประเทศอินโดนีเซียได้มีการเปิดตัวเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนรอคอยนะครับสำหรับเจ้าตัว NMAX นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องบอกว่ามีความตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น และเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปโฉมรวมไปถึงเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ มีรูปร่างหน้าตายังไงกันบ้างนะครับ ในประเทศอินโดนีเซียเพิ่งมีการเปิดตัวไปล่าสุดสดๆ ร้อนๆนะทุกคนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยนะทุกคนแต่ในรุ่นต่างๆ เราจะไม่สามารถอ้างอิงได้นะว่าในประเทศไทยจะมีการจัดจำหน่ายตามรุ่นของประเทศอินโดนีเซียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในรุ่นที่แล้วก็มีเพียงแค่ สอง รุ่นนะทุกคนก็มีตัว ที ซี เอส กับตัวธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้มีตัวพิเศษอีก หนึ่ง รุ่นนะทุกคนก็คือเจ้าตัว NMAX Turbo Tech Max นะทุกคนเป็นสีเดียวกันกับ X-Max Tech Max ในบ้านเราปี สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคน ตัวนี้เป็นข้อมูลทางเว็บไซต์ของทาง Yamaha Motor ประเทศอินโดนีเซียนะทุกคนทาง Yamaha Motor ประเทศไทยยังไม่มีการอัปเดต ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ยังไม่มีการเปิดตัวเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรทั้งสิ้นนะทุกคนวันนี้จะพาไปแอบดูเพื่อนบ้านเราก่อนมีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะทุกคน รูปลักษณ์รูปทรงนะทุกคนเขานำการผสมผสานระหว่างเจนแรกกับเจนสองนะรุ่นแรกกับรุ่น สอง รุ่นแรกก็คือเจ้าตัวรุ่นที่เป็นรถตำรวจนะทุกคน กับในรุ่นล่าสุดนะมาผสมผสานกันออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะทุกคน ดูคล้ายๆกับ X-Max นะทุกคนทรงเหลี่ยมๆสั้นๆเหมือนกันนะ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะทุกคน การออกแบบการดีไซน์ก็สวยงามนะทุกคนสวยงามตัวระบบไฟต่างๆ หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ก็จัดแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมสำหรับเจ้าตัว NMAX นะทุกคนตัวนี้ก็ต้องให้คนที่ซื้อนะเป็นคนตัดสินใจว่าการออกแบบการดีไซน์ สวยหรือเปล่า คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับ วันนี้ช่างกิจก็พามาดูรูปร่างหน้าตาสำหรับเจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะทุกคนสวยงามมากนะเขาจะมีทั้งหมดหลายสีนะทุกคนนะจะมีรุ่นที่เป็นเทอร์โบด้วยนะทุกคนตัวนี้มีความพิเศษนะทุกคนรุ่นที่เป็นอ่า Turbo Tech Max นะรุ่นกับเป็นรุ่น ธรรมดาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สีนะ แต่สีเราก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้นะว่าใน Yamaha Motor ประเทศไทยจะจัดจำหน่ายในชุดสีที่เป็นของอินโดนีเซียหรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ละปีก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปแต่ละประเทศนะครับ ตัวนี้เป็นการดูแบบคร่าวๆนะเพื่อเป็นแนวทางนะทุกคนก่อนที่จะมีการเปิดตัวในบ้านของเรานะครับ ก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละว่า NMAX สองพันยี่สิบสี่ Yamaha Motor ประเทศไทยต้องเปิดตัวในรูปโฉมนี้แน่นอนนะ เพราะว่าอินโดนีเซียมีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าไทยนะ เข้าไทยแน่นอนนะ ช่างกิจการันตีให้ว่าเข้าไทยแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว NMAX ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ และก็ฟีเจอร์ที่โดดเด่นต่างๆ ของเขาสำหรับ NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคน ตัวเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี อยู่นะทุกคน แต่ในข้อมูลที่ทาง Yamaha อินโดนีเซียให้ไว้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะทุกคน เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะ ไม่ใช่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูฟีเจอร์ก่อนนะทุกคน อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงก็คือเจ้าตัวของเครื่องยนต์นะ มีการระบุว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แต่มีรูปแบบใหม่นะ อาจจะเป็นที่ตัว Turbo ที่มาใหม่นะสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ของทาง NMAX นะครับ ตัวหน้าจอนะทุกคน ตัวหน้าจอตัวนี้เป็นจอ ที เอฟ ที นะ เป็นจอสี ที เอฟ ที ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป Garmin Street Cross ได้นะทุกคน สามารถดูแผนที่ Navigator นำทางได้นะ ก็จะเหมือนกับเจ้าตัว X-Max รุ่นพี่นะ ที่เปลี่ยนตัวหน้าจอไปตัวนี้ก็จะลงมาอยู่ในเจ้าตัวรุ่นน้องก็คือตัว NMAX ด้วยนะทุกคนก็จะมีความคล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนเหมือนกันนะทุกคนสามารถเชื่อมต่อกับแอป Garmin Street Cross ได้นะครับ ดูแผนที่นำทางได้นะครับ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวรุ่นพี่เขานะทุกคนก็จะมีปุ่มเมนูเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงหรือว่าย้อนกลับนะหรือว่ากด Enter ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาคล้ายๆกันนะครับ ระบบเบรกแน่นอนว่าจะต้องได้มาเป็นระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส แน่นอนนะครับ เพราะว่าในรุ่นก่อนก็เป็น เอ บี เอส ทั้งสองล้อนะครับสำหรับเจ้าตัว NMAX นะครับตัวระบบโช้คตัวนี้มีกระบอก sub tank ด้วยนะทุกคนเป็นการออกแบบการดีไซน์ใหม่นะ ตัวนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่าในรุ่นท็อปกับรุ่นรองเนี่ยจะได้เป็นตัวโช้คกระบอก sub tank หรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามพื้นที่ที่แตกต่างกันไปนะ เราจะไม่สามารถอ้างอิงจากเว็บไซต์ของอินโดนีเซียได้โดยตรงนะทุกคนตัวนี้ดูเป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนที่จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ตัวการออกแบบการดีไซน์ก็ มองไกลๆหรือว่ามองเผินๆเนี่ยก็จะออกสไตล์ทรง X นะทุกคนอ่าจะมีเหลี่ยมนะก่อนหน้านี้ NMAX จะเป็นรถที่ค่อนข้างมนกลมนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายต่างๆ จะเห็นเป็นทรงมนๆกลมๆนะทุกคนแต่ในเจ้าตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้จะออกเป็นสไตล์ทรงเหลี่ยมนะคล้ายๆไปกับรุ่นพี่ X-Max เลยนะครับเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายเขาก็จะเป็นระบบแบบนี้ตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบไฟนะทุกคนตัวนี้เป็น แอล อี ดี รอบคันนะ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี รอบคันทั้งหมดนะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะสำหรับใครที่บ่นว่าทำไมไม่ให้เป็น แอล อี ดี มานะครับ ตัวระบบกุญแจให้มาเป็นแบบกุญแจ Key Smart อยู่แล้วนะทุกคนทั้งรุ่นรองกับรุ่นท็อปนะก็จะได้เป็น Key Smart เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกนะ ข้อมูลไม่ยืนยันว่าทาง Yamaha Motor ประเทศไทยอาจจะกลับไปใช้ในรุ่นรองที่เป็นกุญแจธรรมดาก็ได้นะไอ้นี่ต้องรอดูในวันที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ในรุ่นก่อนหน้าเป็นตัวระบบกุญแจ Key Smart ทั้งหมดนะครับ ตัวระบบ Y Connect นะยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ได้นะครับ ตัวนี้ทาง Yamaha มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอัปเดตซอฟต์แวร์ตัว Y Connect เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปจะพาไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะ ไปดูข้อมูลในเรื่องของเครื่องยนต์นะ หลายๆคนที่สนใจนะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะ บางคนก็บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่อ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี จริงๆแล้ว ในข้อมูลของทางเว็บไซต์อินโดนีเซียเขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะทุกคน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ตัว ซี ซี ยังเป็น ซี ซี เดิมนะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี Blue Core วี วี เอ สี่ วาล์วนะครับ แล้วก็จะมีเทคโนโลยี Turbo นะทุกคน ตัวนี้ต้องรอดูว่า Turbo จะติดตั้งอยู่ในตำแหน่งไหน แล้วก็จะทำงานยังไง อันนี้ช่างเกียรติก็ยังไม่มีข้อมูลนะ แต่ในเว็บไซต์บอกว่าเป็นตัว Turbo นะทุกคน ตัวกระบอกสูบจริงๆก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์เก้า ซีซี นะครับ ตัวนี้ข้อมูลของอินโดนีเซียนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวกระบอกสูบคูณระยะชักก็อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ คูณ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ตัวอัตรากำลังอัดก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ต่อหนึ่ง นะ ทุกคนก็ยังเป็นอัตรากำลังอัดเดิม แล้วก็เป็นขนาดกระบอกสูบคูณระยะชักตัวเดิมอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขานะ ตัวนี้ ตัวที่เป็น Turbo นะทุกคน เครื่องยนต์เขาจะมี สอง แบบนะทุกคน จะมีตัว Turbo กับตัวธรรมดานะ ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเครื่องยนต์ Turbo เนี่ยในรุ่นท็อปเนี่ยจะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ หนึ่ง ลิตรนะทุกคน แต่เครื่องยนต์ที่เป็นตัวรองเนี่ยจะใช้น้ำมันเครื่องอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดเก้า ลิตรนะ นั่นหมายความว่า เจ้าตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ จะมีเครื่องยนต์สองแบบนะทุกคน อ่า เครื่องยนต์สองแบบก็คือจะมีตัว Turbo กับตัวธรรมดานะ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของอ่าปริมาณความจุของน้ำมันเครื่องด้วยนะทุกคน ตัว Turbo จะเติมอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร ส่วนตัวธรรมดาจะเติมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลิตรนะครับตัวระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็ให้มาเป็นแบบ telescopic นะ ด้านหลังก็เป็นโช้คอัพคู่นะ ทุกคนมีกระบอก sub tank นะ ต้องรู้ว่าท็อปกับธรรมดาเนี่ยจะแตกต่างกันในเรื่องของกระบอก sub tank หรือเปล่านะครับ ตัวล้อให้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบสาม ทั้งหน้าและหลังนะ ยางหน้าให้มาเป็นยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นะครับ ส่วนยางหลังให้มาเป็นยาง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นะ ตัวระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ทั้งสองล้อนะครับตัวความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรนะทุกคน น้ำหนักตัวของเขาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามน้ำหนัก สาม ราคานะทุกคน ตัวที่เป็น X-Max Tech Max Turbo เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลนะทุกคน ส่วนตัวที่เป็น Turbo ธรรมดาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลนะทุกคน ตัวที่เป็นตัว Standard ธรรมดาไม่มี Turbo เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยส สามสิบ กิโลกรัมนะทุกคน จริงๆแล้วช่างกิจคิดว่านะเขาจะแบ่งออกเป็นเครื่องยนต์ออกเป็น สอง รุ่น สอง เครื่องนะทุกคนก็คือตัวที่เป็น Turbo กับตัวที่เป็นตัวธรรมดานะเครื่องยนต์จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ในเว็บไซต์ของประเทศอินโดนีเซียเขาจะระบุในรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือเจ้าตัว NMAX TechMax นะที่มีการตกแต่งดีไซน์พิเศษเฉพาะนะสี น้ำตาลกับสีขาวนะตัวนั้นก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลก็จะมีความแตกต่าง ระหว่างรุ่น Turbo ธรรมดากับรุ่น standard นะบ้านเราก็ต้องรอรุ้นว่าจะเปิดตัวมาทั้งหมด สอง รุ่นหรือ สาม รุ่นนะอาจจะมีรุ่นพิเศษที่เป็น NMAX TechMax Turbo พิเศษที่มีราคาที่สูงกว่าในรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปก็ได้นะต้องรอลุ้นว่าทาง Yamaha จะทำยังไงกับบ้านเรานะทำยังไงกับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับในตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนช่างกิจมองว่าก็จะได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่โดดเด่นที่ใหม่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Turbo นะตัวนี้ต้องรอดูในเรื่องของอัตรากำลังอัดและก็อัตราเร่งต่างๆนะว่าจะมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ดูเพียงแค่ในข้อมูลก็จะประมาณนี้นะทุกคนต้องรอให้ทาง Yamaha Motor ประเทศไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะถึงจะรู้ว่าในประเทศไทยจะแบ่งออกเป็นกี่รุ่นกี่ราคากี่สีนะตัวนี้ ยืนยันล่าสุดแล้วนะว่าทาง Yamaha Motor ประเทศอินโดนีเซียมีการเปิดตัว NMAX สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับนั่นหมายความว่า NMAX ประเทศไทยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนภายในปีนี้แหละทุกคนต้องรอลุ้นหน่อยนะทุกคนเชื่อว่าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนการเปิดตัวเจ้าตัว NMAX ตัวนี้นะทุกคนต้องรอดูว่าจะมีสีไหนบ้างนะครับสำหรับ NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ช่างกิจก็พาทุกคนมาดูรุ่นที่เป็นความหวังของใครหลายๆคนนะครับรุ่นที่ใครหลายคนที่รอลุ้นอยู่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับข่าวในกระแสในรุ่นนี้ก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะมาวันนี้ก็แน่นอนยืนยันแล้วว่ามีการเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ NMAX สองพันยี่สิบสี่ นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ